แฟนนางงามกรี๊ด 2 นางงามมิสแกรนด์พบรักกัน ล่าสุดเตรียมลั่นระฆังวิวาห์แล้ว ทำเอาแฟนนางงามถึงกับกรี๊ดหนักค่ะ เมื่อสองสาวคู่รักนางงามอย่างฟาบิโอลา เบเลติน มิสแกรนด์ปัวโตริโก และมาเลนนาวาเลล่า จากมิสแกรนด์อาร์เจนตินา ปี 2020 ได้ประกาศผ่านทางอินสตาแกรมว่า ทั้งคู่ได้ขอแต่งงานและสวมแหวนหมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์ในเร็วๆนี้สำหรับทั้งคู่ได้พบรักกันขณะประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี 2020 ที่ประเทศไทย โดยทั้งสองถือว่าเป็นคู่จิ้นก็ว่าได้ในตอนนั้น หลังจากที่สิ้นสุดการประกวดและเดินทางกลับประเทศ ทั้งคู่ได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันต่อ จนล่าสุดประกาศข่าวดีให้แฟนนางงามทั่วโลกทราบ ทางนี้เมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 ในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ฟาบิโอลา บาเลนติน มิสแกรนด์ปัวโตริโก สามารถผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายในเวทีนี้ ขณะที่มาเรนนาวาเรนล่า มิสแกรนด์อาร์เจนตินา 2020 ก็ถือว่าเป็นนางงามที่มากความสามารถ ประกวดมาหลายเวที นอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Universo อาร์เจนตินา ปี 2019 อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากฟาบิโอลา บาเลนติน และมาเรนนาวาเลนล่า และเรียบเรียงข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ